ยายเลยต้องเอามากิน กรอบ หมอนัดไปผ่า มะเร็งผิวหนังอีกแล้ว นะเพื่อนๆกินกัน ข้างนอกอากาศหนาวหนาว มาเด้อมาเด้อ หน่อไม้ฝรั่งที่ยายดองวันนั้นกินได้แล้วนะคะ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมา โอ้โห อากาศหนาวๆต้องรีบกินดู <laughs> เอาออกมาจัดนู่นจัดนี่ เย็นแล้วเพื่อนๆเอ้ย ต้องรีบกิน อากาศอะไรก็ไม่รู้เนี่ยกำลังมัวแต่คุยกับเพื่อนทักมา ขอต้นกล้ามะเขือเทศ ยายเลยบอกยาย ไม่สนใจแล้วเอาไว้ข้างนอกบ้านเนี่ย รอดก็ปลูกไม่รอดก็ไม่ปลูกอากาศปีนี้อะไรก็ไม่รู้ เนาะเหนื่อยเอาเข้าเอาออก ขี้เกียจแล้วยาย ถ้ามีลังใส่ยกเข้ายกออกก็ได้ยกแต่อันนี้ยกออกลำบาก อืม ปิดฝาไม่สนิทงงมากเลย ยายคว่ำขวดไว้น้ำไม่ไหล พอยายหงายขวดออกมาไหลจวดๆเลย ยายเลยต้องเอามากิน กรอบ อร่อย ดองได้ทุกผักนะคะ แตงกวากะหล่ำผักทุกชนิดแหละ อืม อืมลืมบอกเพื่อนว่ากินข้าวเขาทักมาอีกแล้ว อืม ทำพิซซ่าให้พี่หมื่น ยายกินพิซซ่าไปแล้วสองชิ้นอ่ะ ไม่อิ่มแล้ว <laughs> พิซซ่า ขาดปลาร้า ขาดพริก ขาดปลาร้า อืม อืม ถ้ามันแก่มันจะเหนียว อืม เด็ดอยู่ตรงนี้แหละ หญ้าตั๊กแตน เดี๋ยวจะพายำกิน ยำมันถั่วพลู อร่อย อืม นี่ซูฟีราไบเดน <laughs> บอกพี่เหมือนไม่ต้องทำงานเยอะนะ เมื่อคืนนี้แกก็จะไปผ่าแล้ว เมื่อวานไปหาหมอ หมอนัดไปผ่า มะเร็งผิวหนังอีกแล้ว บอกว่าหมอบอกประมาณนอนประมาณสองสามคืน ไม่ใช่สองสามคืน สองสามวัน อืม อร่อยอ่ะ อร่อยไปหมด หนาวรีบกินเพื่อนๆ <laughs> คนก็หนาว อาหารก็เย็น ไม่ค่อยได้อรรถรสเท่าไหร่ <laughs> อุตส่าห์ออกมาเพื่อจะได้บรรยากาศที่ไหนได้ แค่นี้แหละเพื่อนๆ แล้วยกไปกินข้างใน อันนี้คือรีบมาก <laughs> รีบมาก รีบกิน ถ้าไม่มีลมก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยว แฟนเรียก พี่หมื่นเรียกทำไมเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเด้อพี่หมื่นเรียก